เอ๊ะลืมกด เอฟ เก้า
อืม
อืม มาแล้วครับ เออ ฟังเสียง ดังชิบหาย สักครู่
กลับมาสู่เกมกันนะครับกับเกม Battlefield สาม
นี่เสร็จเปิด
การรีวิวเกมนี้
จะไปไหนครับอืม
ภารกิจของเราก็คือ เราต้องไป ที่ เป้าหมายคือที่ Crush นะครับ
มาถึงอยู่รถไฟ
มาถึงเราก็อยู่บนรถไฟนะครับ หนีอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
อาอา
กด อา เพื่อจะเก็บปืน ใช่ไหม
ได้ช็อตกันมาแล้ว
เปิดประตูซะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โจรมาบังแบนดิต
มึงจะทำอะไรกู
กดคลิกแบนดิตแบนดิต
คลิกขวา อืมสัตว์อ่อยมันเยอะยิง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 ผลักตกรถไฟไปเลย
ต่อย โอเคโอเค นะครับถีบไม่ใช่ผัก
เอาละ
มึงมึงอ้าวกระจกนี่หว่า
กด E เพื่อจะปีนออกไป
เวทบาร์ กระโดด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ ที่ผายตกตก เวทบาร์ย้ำๆ
ตอนนี้เราจะเงียบๆกันนะแต่เป็นเกมต้นเกมมันจะเงียบมากนะครับ มันจะไม่พูดอะไรเลยนะครับ
เป็นเมย์ถึงที่สาม
ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับเพราะมันเงียบมากครับเกมนี้ ไม่มีอะไรให้อ่านเลย
โอ้ยชิบหายแล้ว
ฆ่ามันฆ่ามัน ไม่มีอะไรมากครับเกมนี้ก็ฆ่าฆ่าอย่างเดียวนะ
เป็นเกม เอฟ พี เอส ที่สมจริงที่สุดแล้วครับ เร็วก็ข้าง
Control
โทรเพื่อนั่ง
ยิงซ้ำครับฆ่ามัน
นี่ผมเพิ่งเล่นนะครับ ย้ำว่าเพิ่งเล่น
ย้ำนะครับ
ย้ำย้ำว่าเพิ่งเล่น
กากอย่าด่ากันนะครับ โอ้โห
นี่โจรหรืออะไรเนี่ยตายง่ายยัง
มันเหมือนจริงมากไง แบบเรื่องจริงโดนนัดสองนัดก็ตายแล้วไง
ได้
จ้ะ
แต่พระเอกนี่แม่งโคตรเก่งเลยโดนยิงไปสิบนัดแม่งไม่ตาย
เออแล้วตรงซ้ายล่างนี่คืออะไรครับคุณโอ๊ตครับ
นะตรงไหนครับ
ซ้ายล่างครับตัวเอ็น
อ๋อตรงจุดพิกัดครับ
นะ อ๋อ
เห็น น่าจะ
เท่จุงเบยนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้ปืน จี เอ็กซ์ โอ ใช่ไหม
แม่งแถมแม็กมาให้สามร้อยเจ็ดสิบกว่านัดครับกลัวกลัวกูยิงเปลืองไงเนี่ยศัตรูก็มีอยู่แค่เนี้ย
เปิดเปิด
เปิดออกมา
ยิงมัน
เอาเป็นที่
ยกมือมันมันสู้ไม่ได้อุ้ยอะไรเอ้ยโอ้โหโดนต่อย
ฮุกซ้าย
บอกคุณมาคนเดียวเหรอ มันบอกเออจบครับผม มันบอกคุณมาคนเดียวเหรอจบเลยครับ save อยู่ครับ save save เข้าไป
Mission Operation
นี่คือ mission ต่อไปใช่ไหมครับคุณโอ๊ต
ซอส ซอสซอสเบเกอร์
Sword Breaker
สวอต เบเกอร์
อืม
โหลดนานหน่อย
<laughs> เนื่องจากสเปคของ Channel เรา
คอมผมอันต้าเลยครับ
<laughs>
ซื้อมาสามหมื่นกว่า ไม่ได้อวดนะครับ แค่อวดว่ามีตังค์
สามหมื่นครับสามหมื่น รวมโต๊ะด้วยนะครับอย่าลืม
รวมโต๊ะแล้วรวม
<laughs> มีโต๊ะด้วยนะครับสามหมื่นนี่คือโต๊ะด้วยนะครับไม่ใช่คอมอย่างเดียว
มีโต๊ะแล้ว นี้ไม่ต้องดูครับผมไม่ ไม่ดูเนื้อเรื่อง
เอาให้เขาดูเรื่องด้วยดิเฮีย
ไม่เกียดอ่านอังกฤษ
เดี๋ยวกูอ่านให้ฟังกูแปลได้
แปลไม่ได้
เออเดี๋ยวกูแปลให้ไง มึงให้อันนี้อ่านอยู่ปะเนี่ย
อ่านอยู่ เดี๋ยวมันจะไป
โอ้โหย
frame rate ขึ้นเดี๋ยวตก จบจบ ฟังเพลงเลย
ตอนนี้เราก็มาเป็นทหารเรียบร้อย
ยังไม่รู้เรื่องเลยครับอยู่ดีกูโดนต่อยแล้วกลายเป็นทหารเลย
มีคนโทรมาครับ
อาจจะเป็นการเกณฑ์ทหาร แบบใหม่ครับ
Copy that. Copy. Yo, does anyone else really not get what the fuck we're doing here?
มันคุย โทรศัพท์กันครับ
Quit being a quit being a fucking hippie, Montez.
เฮ้ยเมื่อกี้มันอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ
Just saying, bro, if this is about the P L R, we should
กี้นี้
ไม่รู้อะไรมันฟักฟักก็ไม่รู้
be in Iran, not Iraq.
They're crossing borders, dog.
มันคุย อะไรกันครับ
P L R's the right people, all right?
สวัสดีวัน นี้ บ้านฉันขายก๋วยเตี๋ยวนะนายนายจะไปสนใจไปกินบ้างไหมอ่ะ
They don't make them any righter.
ไม่เอาร้านมึงไม่ให้ให้เกี๊ยวแค่น้อย
โอเค
ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยว
ตอนนี้ก็คุยกันอยู่นะครับว่าเราจะไปที่จุดหนึ่งถึงสาม
Here for? Our objective's twenty clicks north of here.
Copy out What the fuck นี่มันอะไรกันเนี่ยบอกงี้ครับผม
Yeah, let's get out, let's get out on the road.
มีการแหลกเล็กน้อย
Okay, let's go.
<laughs> โอเค
การแหลกเล็กน้อยครับ
ลุยกันเลยครับ
Move.
ไป move the move
I guess we're late to the party. Where's the L T?
อืมเราจัดปาร์ตี้กันนะ
อ้าว
ครับ
Right up, right up here.
รู้สึกจะกระตุกนิดๆ
You ever ask yourself how this part of the world gets so
โอเคตอนนี้เรามาเริ่มภารกิจแรกกันเลยครับ
โอ้ เกมนี้ดีดีกว่าเกมอื่นนะครับ ปืนนี้ เอ็ม สี่ น่าจะ เอ็ม สี่ ครับ ปกติมีสามสิบนัดครับ นี่แถมให้กูตั้งนัดหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดนัด
อ่านี่ก็คือคุณเอ่อ
เอ่มเขาคงทำอะไรผิด
คุณ
เฮ้ย ตรงนี้มีการอาเบะนะครับ
ทำอะไรอะนายนายไม่อายชาวบ้านเขาเลยเหรอเนี่ย
จับล้วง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 จับตูดจับตูดจะล้วงไข่
ต่อหน้าตรงนี้นะนาย เรายิงมันได้ป่าวะ
ไม่ได้ครับ
อ๋อเซ็งเลย
นี่มันอยู่ใน safe zone
เซ็งเลยครับ
อันนี้คุยกันครับ นายคุยอะไรกันอะ
พี่นาย
นายนาย ช่างมาแล้ว เราต้องตามไปที่เขียนว่า follow
แบ็คเบิร์นครับเขาบอกแบ็คเบิร์น
อะไร กูชื่อกูชื่อแบ็คเบอร์เลย
แบ็คเบิร์น แบล็คเบิร์น
จะตึ๊ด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 
หมูนับโชว์สเต็ปเต้นนะครับแบล็คเบิร์นมันเรียกเราอยู่ครับ
อะไรเล่า เดิน
Gentlemen, welcome.
Gentleman ครับเคยฟังป่ะ
You know we're dealing with the P L R insurgents crossing over from Iran.
ครับของ พีเอส ว าย ครับ
ไอ้ อ้วนกำลังจะ
A lot of sectarian tension.
ตายเลยครับ
I counsel you to
Gentleman
The Gentleman
remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy.
อ่านอ่านอันนี้ดูครับ
P
นี่ครับนี่คือชื่อแต่ละคนนะครับ
เราต้องมาแนะนำแนะนำครับ
ไอ้นี่ คือ
At oh nine thirty, we lost contact with the Viper Squad.
แมทแมทโก วิกอ่ามีบาซูก้าอยู่ข้างหลังด้วย
นี่คือ
คุณนะครับ
Investigating a possible I E D near Spinza Meat Market.
นี่ชื่อ เชฟ
That's a pretty fucking bad part of town.
ฟิน แล้วก็แคม โป
We believe the P L R involved.
แคมโปมอนเตสมอนเตส
มอนเตมอนเตส
Sending you in to find our Marines, provide support,
และอีเนี่ยครับ ไม่
ไอ้นี่
call in Casevac if
มีชื่อ
อ่าสงสัยจะเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับไม่มีชื่อเรา
necessary. You're the quick reaction force, gentlemen.
เอาฟังมันบ่นแพ ร่มๆไป
Trusting you to handle this.
นะครับ
ผมจะเรียกมันว่า ดูดแล้วกันครับ
Let's go find our Marines.
คุณดูด
We're on it.
ดูดนะ ครับ
Let's go.
ดูดนะ ครับดูด
Let's go.
ชื่อมีแต่ลูกศรครับไม่มีชื่อ
คุณดูดนะครับ
อ่า
Way behind, gentlemen.
อ่าไม่มากิน มาเกินน้ำ
Let's go find this patrol.
สั่งลูกน้องวิ่งไปมึงมาแดกกาแฟยิงแม่งเลยสัตว์เอ้ย
โชว์ เฮ้ย ไม่ตายอ่ะ ฟัก ลุยครับ ลุย
เอ่อวิ่งก็อะไรวะวิ่งวิ่งไม่ได้อาชา
คนอะไรวิ่งอ่ะ
ไม่รู้
ชิปป่ะ
ต้องตาม follow ไป
Go.
โอ้
จบ กด W สองครั้งว่ะ W สองครั้งวิ่งอ่ะ
ฮะอ๋อกดชิป
ชิปถูกแล้ว
หมายิงหมายิงหมาเอ้ามึงจะบังทำไมเนี่ย
ไม่โดนครับ ขอโทษนะครับ ความแม่นผมไม่มี
ดูเป้าสิครับ
See your target.
เอาปืนอดีตมากสมจริงครับ
All right.
ปืน ดีด
Keep forgetting. You don't have schools where you come
Alright
alright
from. Stick together.
วิ่งช้าๆไปแล้ว
ตอนนี้เรามาตามหาอะไรครับคุณโอ๊ตครับ
ขึ้นไป ขึ้น เราต้องแทรกซึมเข้าไปในดงศัตรูครับ
โอเคเลยครับ
อ่ะพับปืน
follow ครับเขาบอลบอกให้ follow
มึงพับปืนให้กูเฉยเลยนะ
Wait, Tremor. We're like ninety clicks from a major fault line.
คุณมาทำอะไรตรงนี้ ครับ มันทำอะไรกันเนี่ยครับ ผมเดินไปข้างหน้าแล้วคุณไม่ต้องมาหลบครับ
Here. Now we're exposed. Wait, one, one. Something coming. Back. Wait for the pass.
อ่าเงียบตอนนี้ฉากนี้ต้องเงียบนะครับ
Let's move, move.
Let's move.
โอเค
Cross the tubes.
ผมหลังจากนี้ผมจะเริ่มสวมบทบาทเป็นไอ้จนคนนี้แล้วครับ แล้วผมสวมบทบาทเป็นแบล็คเบิร์นนะครับ
Okay, moving.
โอเคต้องวิ่งไป
โอเคผม move
Get the lead out flat, now!
โอเค
วิ่งช้าแล้วดูกูวิ่งเร็วกว่าพวกมึงอีก
โอเค ต้องวิ่งไปครับ
ไอ้ follow
ตามมาเร็ว
เราต้องตาม follow ไป
โอเค เรานำมันมาไกลเลยครับ นี่
Hey, where the hell are you going? Get back over here!
อ๋อเราต้องตามไปตรงนี้ไป
เข้าไป ไป เรามากับไอคนนี้นะครับ
I'm sick of city.
แมทริก
I don't like this shit.
ลองดูด้วยสินาย
เฮ้ย
อุ้ย เพื่อน
นายนายนายจะฟิน
ชาฟิน นายเป็นไร
ใจดีไว้เออ
ชาฟิน
ปืน sniper เป็นมา
ชาฟิน นายเป็นอะไร
ปาระเบิดควันไป
เอาเข้ามา
smoke The fuck this way
ชาฟิน นายต้องเข้ามาข้างใน โอ้ เพื่อน
ใจดีไว้
เพื่อน
เดี๋ยวเราบู๊แล้ว
เราจัดการแก้แค้นให้นายเอง
โอ้จิบหายแล้วเป้าศัตรูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ what the fuck ฆ่ามัน มันมาอะไรฆ่าชาฟินของเรา ฆ่ามันเลยเพื่อนโอ๊ต
โอ้โหตัวอะไรยังไม่รู้เลย
อะไรคือปืนไงอ่ะ อ่าฮะ
นี่กด
ไฟเดอะโฮ
เกมเกมทั่วไป
เฮ้ยเฮ้ย บอกได้คำเดียวครับ frame rate ตกมากครับ
ยี่สิบเหลือยี่สิบครับเหลือยี่สิบไม่เป็นไรครับ ผมถนัดอยู่แล้วครับเล่นเกมแรงๆ
ไปดูไอ้ชัฟฟินกันหนึ่งเป็นไงแล้วนายชัฟฟิน
ฟินอยู่ไหนวะกูทิ้งไว้ไหนอะ อ๋อ
เพื่อน
อ๋อ
นายมึงตายเพื่อน
อ๋อ หน้าซีดแล้วชิบหาย
โอ้เพื่อน
ช่างแม่ง
เออ อ่านมาก
อะไรอะเฮ้ยปืน จีสาม
จีสามครับ
จีสาม
โอ้
อ้าวชิบหาย
ย
ยิงไม่บอกอะไรคือเลย
เฮ้อ
โอ้เอาปืนเก่าดีกว่าแม่งไม่มีกล้อง
เอ้ย
ไปไหน อุ้ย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 
ตามใจมันตัวนี้ไว้อดเรื่องตามนี้จริงๆมันตรงประเทศอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้สิแต่เป็นประเทศหนึ่ง
เพื่อนนายจะตะโกนกันทำไมเนี่ยเพื่อน ค้าให้หมด
เราต้องฆ่าไอ้หานั่นข้างบนนั่น มันหมอบมันหมอบอยู่มันหมอบอยู่เราต้องฆ่าบน
มัน เฮ้อ
โอ้ยไม่เห็นตัวจะฆ่ามันทำไม
เราต้องไปโจมตีเป้าหมายนั้นนะครับ
เพื่อน
โอ้โห เพื่อนเรา
เอาชิบหาย
<laughs> เกิดอาการเมาเล็กน้อย
เนี่ยต้องให้มันออกมา
มันบอกให้เราก้มลงอ่ะ
ก้ม
ก้มลงสิ
เป็นใครมาสั่งกู ตายแล้ว
ชัฟฟิน มันอ่านค่าชัฟฟินของเรา
เอาระเบิดไปแดก ปืนไม่เต็ม
โอ้ปืนเต็มเลยครับคุณโอ๊ต
ตาม follow ไปอีก กูจะบุกไปยังไงก็เรื่องของกูไม่ได้เลย
เราไปหาชัฟฟินนะครับ
มูฟมานี่ทำไม
เอาชัฟฟินล่ะไม่มีใครสนใจมันแล้วเหรอ
อ้าวนี่ไงพยาบาลอยู่เอามีตะกร้าเลยเอาขาวางในตะกร้า
นี่ไง เฮ้ย <laughs>
ทำเพื่อใคร
ลุยครับ
วิ่งกับตามมันไป follow
รอฉันด้วยสิ
ให้ดูดอย่าพึ่ง
ไม่ใช่ดูดไอ้นี่ชื่อ
แล้วดูดไปไหนอ่ะ
ดูดมันไม่มาด้วยรู้สึกกราฟฟิตี้ครับเมื่อกี้คือกราฟฟิตี้
ดูดไปไหนอ่ะ follow เสียงดูความสมจริงของเกมครับ ดูความสมจริงโอ้ยิงขวดน้ำยังตก ขวดแตกเอาไม่แตก ยังใช้ไม่ได้นะครับความสมจริง
สมจริง เฮ้ยเฮ้ย
โดนอะไรอ่ะ ดันกูเฉยเลยกูวิ่งเองได้ เอา โดนโดนโดน หล่นนิดหน่อย เมาส์มันเร็วไป บังกูอะ
These guys weren't local. They weren't speaking Arabic.
friendly เคลียร์เอาชิบหายยิงเพื่อนกู
Al-Bashir's exploding all-star in search of talent out of
อ้าว
ให้ปืนอะไรอะ
Iran to here now? I don't know. Let's just get up on that roof.
เอ้าโอ้ชิตกูกดผิดปุ่ม
อู้ กี้เกิดการกระดงกระดาษกระเด็นหมด
กูกดกูกดผิดปุ่ม เฮ้ย
โอ้โหห้าสิบนัดเองอะเปลี่ยนเถอะ เฮ้ยแต่ลูกซองเนี่ยใช่
ใช่ใช่ใช่ นัดเดียวตาย
โอเคลุยครับ
เปิดเข้าไปเฮ้ย
Clear. Clear.
อุ้ย
เดี๋ยว
Shit! Contact! Anyone got eyes on?
ชิต
มึงอะไรไอ้สัตว์
Can't see it.
<laughs> เขาพูดงี้ด้วยมึง
Dude, that's a
ไม่ใช่ ครับ
อะไรสัตว์
fucking fifty.
<laughs> ดูด
Stay low.
ปิดประตูก่อนเดี๋ยวศัตรูวิ่งตาม
ไปนอนนอน
Down.
เฮ้ยไอ้
Down, I think.
เพื่อนนอน เพื่อนมอสเท
Let's go.
ส
Cover to cover.
มอน เทส
We'll draw them out. Come out.
ดราม่ามันดราม่ามากเลยเหรอ
Moving. Okay, moving.
นูบิ
Go.
โอเค
จะมาดันกูทำไมเนี่ย
โอเคครับตามไป
Okay, moving. Go.
โอเคมูบิเราเชื่อฟังนายเราเป็นลูกน้องที่ดีครับ
เรากลัวครับ
Get down to the edge, stick his head out, and then we fucking shoot him.
มีอะไรเหรอ
Shoot him.
ว้าวฮู
ว้า ฟ้าขึ้นสวยจุงเบยนะ
เดี๋ยวศัตรูรู้ตัวครับ
เราเมื่อมองฟ้า
เราต้องปาระเบิดไว้ก่อนศัตรูจะได้ไม่รู้ตัว
Wait for us to get into position.
เมื่อมองฟ้า
Position. We'll bunch up.
ตามใช่ไหม
Keep moving.
มึงนะ
ไอ้ไอ้ไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูออกไปตามแน่เลย
โอเตลครับนี่คือโอเตล
Talk to me. You got eyes on?
ตรง
แล้วจะ
ตึ๊ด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 
ดมไข่ เราไปดมไข่มาแล้วครับ
ตึ๊ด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 
เออหอมจังเลยอ่ะ ให้อาบน้ำหรือเปล่าเนี่ยแคมโพอู้
Shit. Just keep
โอ้ย
เหมือนจริงมาก
ปืนอะไรของมันเนี่ย
ยอดปรับกราฟิกแค่ครึ่งเดียวเนี่ย
นัดเดียวแตกขนาดนี้เนี่ย
ปรับสูงสุด ultra คอมผมมันจะอยู่ไม่ได้
There's the sniper. Okay.
นั่งได้แล้ว
Okay.
อู้
เฮ้ย
Across the street.
เราต้องนอน
อู้
fifty meters midway up.
ไม่งั้นอยู่ไม่ ได้
He's dug into a spider hole.
Take out sniper
I got A T. Give it to Black.
อู้
Shit, cover's getting ropey.
คุณ เทคยังไงอะ ไม่มีสไน
follow เราตาม follow ไปครับ
ยังไงครับ follow
ทำไมถึงขึ้นมาอยู่ข้างบน
ทำไมอ่ะ
ถ้าใครบอกให้ขึ้นมาข้างบนฮะ
ไอ้ปืน สวยงามก็เก็บ
You're the best shot. You see that weapon glint? You waste it. Make it count, brother. I'll cover you, and you hit him. Clear your back blast. Stand by.
ต้องรอ
Three, two, one. Suppress it!
เซเบเซ่
เอาเราต้องกูต้องกด
ยิงมัน
ยิงมัน
Good effect on target.
บึ้มไป แล้วตึก
We good? We're good.
โอ้โหควัน
Let's go find this patrol.
สุดยอดของกราฟิก
หืม
เอาไปกินลูกมึง
We got your man patched up down here.
โอ้
We're ready to move back to the staging area for evac. Can you provide cover from up there? Your thing, Doc Doc Holliday.
ระเบิดไม่ วันหมด
Which direction?
ใช่แล้วไม่หมดเหรอ
น่าจะดูปลาไม่หมดเลย
หมดแล้วลองดูอีกดิ
เออหมดแล้วนี่อ๋ออยู่ข้างล่าง จี เอ็กซ์ ชิบหายกูปลาเล่นหมดเลย
เรียบร้อยครับผมระเบิดหมดเกลี้ยง
ไม่ไม่จำเป็นแล้ว ระเบิด
Misfit one three in position.
ปืนกระบอกเดียว
Looks pretty clear.
สอง
สองตัวสวิต
เอ้ยมันมี sniper ด้วยนี่หว่า
Keep your eyes peeled for hostiles.
อ่าฮะ
มันแล้ว
Our guys are pretty exposed down there.
ทำไง
Watch your sectors.
What to sector ทางมันอยู่ไหนนะครับมันอยู่ที่พิกัดเท่าไหร่
อ้าวนี่เพื่อนเรานี่หว่า
อย่าไปยิงนะเพื่อนเรา
I see enemy movement. Street level, street level.
อ๋อ
อ๋อกราฟริน ปกป้องมัน
เย็บเฟ่ เลือดขึ้น
Tango's on the roof, straight ahead!
มัน
ธรรมดาครับ อยู่ไหนอะมันยิงกันเลยตายใครบ้าง
ยิงมัน
เอาที่ผ่าน
ความความแม่นไม่มีชนเสาอีก
ไม่โดน
อือโดนขาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อยู่ไหนอะ
อุ้ย เอาดิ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 ทำไมอ่ะของแม่นนะ
อยู่ไหนอะ ข้างล่างเหรอเอาตายไปหมดแล้ว
หมดแล้วครับเพื่อนเราเคลียร์หมดผมจัดการไปแค่สามคนเท่านั้น รู้สึกบาปกรรมยังไงก็ไม่รู้
แมปแมปมันดูยากครับ ดูมีแต่ เมือง
More guys coming in. Check the street level and rooftops.
เอาชิบหายตรงไหนเนี่ย
ไหนอะนายยิงอะไรกันเนี่ยเพื่อน
มันยิงกันตรงไหนเนี่ย
เพื่อนนายยิงอะไรกันเพื่อน
อ้าวชิบ
เพื่อนยิงอะไรกัน
กูยังไม่รู้มันยิงอะไรกัน อ้าวชิปแล้ว
We got your six. You're clear.
เฮดูด
What the fuck เพื่อน
เฮดูด
เพื่อนยิงอะไรกันนะเพื่อน เพื่อนบอกฉันบ้างสิเพื่อน
Kidding me?
อีกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณ
มันยิงกันตรงไหนเนี่ยอ๋อเจอแล้วเจอแล้วมือ
คุณโอ๊ต
มือ ไม่ตายไม่ตาย มันยังไม่รู้เลยจะยิงกันตรงไหนอ๋อชั้นบนชั้นบน
อ่า
ตายแล้วอ่ะ ไม่แบ่งเลย
เอา
อ้าวมีเตะเก้าอี้ด้วยเยี่ยมเลยมัน ยิงมันไปกูเตะเก้าอี้นะ
เฮ้ยอะไรเพื่อน
โอเวอร์
กราฟินเราต้องไปปกป้องกราฟินนะครับ
Moving in on some. I think they're in the building.
นิ่งสไลด์โอ้โห
ไป
Can we get the fuck off this rooftop now, please?
โอ้โหอย่างเท่อะอย่างเท่
เล่นอย่างเงี้ยทั้งวันนอนดีกว่าครับ
Roger.
ยิงยิงบอก
เฮ้ย
Too messy.
What the hell
Find another way down.
โอ้ frame rate ตกเหลือยี่สิบยี่สิบเก้าสามสิบ
ไปครับผม
ขึ้นอ้าวอะไรมันจะเสื่ออะไร
follow มันข้างหลังดิ
ช้าจังอี follow อีดูด ดูดอยู่ไหน
We'll never make it over. Get over.
We can use this as a bridge.
Do it. Fucking Boy Scout.
ทำอะไรวะเนี่ย
อ๋อต่อสะพาน ทำมาอย่างนี้เลย ไปก่อนให้หัวหน้าให้หัวหน้าไปก่อน
ลุย เรานำครับผม
เก็บเก็บเก็บของ เอา
Go, go.
อะจะอะอะจะอะอะอะชิบหาย
ต้องหาเพื่อนให้ทันดิ เอื้อ mission fail
ชิบหาย
เอาเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นตกเหรอ
กูวิ่งตกตึก
โอ้โห เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมเนี่ย
ทำไม ไม่ไม่ไม่ อย่าไปเทียบกับเกมมาก่อนที่เริ่มใหม่
โอ๊ย
We'll never make it over.
We can use this as a bridge.
Do it.
Fucking Boy Scout.
อ่านี่คุณกัตก็กลับไปแล้วครับแม่เรียก อันนี้ก็มาเล่นคนเดียว เอ้ย follow อ๋อให้เรา อ๋อให้มันข้ามไป ก่อน
Go, go!
งั้นมาเราอาจจะตกตึก อันนี้ แม่ผมก็เรียกแล้วชิบหาย เดี๋ยวจบ mission นี้ก็ตัดคลิปก่อนเลย ช้าจังวะ อื้อหือ
Temporary setback. Break. We're Oscar Mike, target location. Over. Pushing through. Let's hope they're okay.
So what happens if the happens if the P L R T L R take over? Country run by terrorists ain't good.
Bro, America was founded by the terrorists for, for terrorists. What do you think the fucking Revolutionary War was? History is determined by the motherfucking victor.
How did you even get into get in?
You know what, Campo? I often ask myself the same goddamn question.
ไอ้ชิบหาย อื้อหือสัตว์เยียบของหนัก
Shit! Contact!
อ๋อระเบิดหมดอ่ะ เอ เค ไม่ใช้ครับไม่ใช้ ระเบิดหมดอ่ะยังมีอีก อัดรัวรัว เรือตายแล้ว ไนเปอร์ส่อง ระยะเผาขน
Is that the patrol?
It's two of them.
Just stay focused.